สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกชายเสี่ยสุนทุนเยอะครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูครับธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจของเสี่ยสุนทุนเยอะครับนี่ วันนี้ก็ผมก็รับหน้าที่มาดูแลครับคันนี้ พอดีโชเฟอร์ไม่ว่างนะ นี่ครับพามาดูระบบการทำงานครับของรถดูดสิ่งปฏิกูลนะพี่น้องเอ๋ย คันนี้มีแอร์ครับแต่ไม่สามารถปิดกระจกขับได้ครับเพราะว่าต้อง ดูชาวบ้านที่เขาเรียก บริการครับ นี่ก็จะเป็นระบบปั๊มครับการทำงาน เป็นตัวดูดขึ้น เดี๋ยวเราจะไปดูครับการสูบของป๋าเอี่ยวนะเราจะเดินไปทางนี้ดีกว่า โอ้ไปไม่ได้ เอ้า ทำอะไรอะป๋า <laughs> โอ้ วันนี้ทำไมได้มาขับไอ้รถนี่ล่ะ พวกลูกเสียนี่
รถพัง
รถพัง
เราต้องขึ้นรถประจำการ
ได้ <laughs> นี่มาดูการทำงานครับ เป็นอาชีพที่หลายคนเขารังเกียจครับ
ว่า เราก็ไม่ รังเกียจเราก็ทำ
นี่รังเกียจเราก็ทำ สิ่งไหนได้ตังเราทำหมด เอาน้ำบ่
เอาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวสิไปเปิดน้ำให้ก่อน นี่ครับต้องทำให้สะอาดครับ
เรามาดูขี้กันครับ
<laughs>
กินขี้ครับ
ก็วันนี้ก็ไม่ได้ไปพาไปชมรถหกล้อครับวันนี้ ต้องมาทำงานก่อน
เรามาชมขี้กัน
วันนี้พามาดู สิ่งแปลกใหม่ครับ ธุรกิจใหม่ ไม่ใช่ธุรกิจใหม่ครับเป็นธุรกิจดั้งเดิมของเสี่ยสุนเลยนี่ก่อนที่จะมีพวกแมคโครมีอะไรครับ ก็ได้จากงานตัวนี้แหละครับ ถึงได้ขยับขยายธุรกิจ หมดยังป๋า ไปดูกันไหมนี่ดูไหมดูไหม ดูไหมครับ โอ้เกือบหมดแล้ว นี่วันนี้ได้ป่าเอี่ยวมาด้วยนะ นี่ครับก็เกือบจะหมดแล้วเราต้องทำความสะอาดสักหน่อยก่อน
เราต้องกวาดก่อนนะ
เย่
ทำความสะอาดเนาะต้องกวาดเนี่ย
นี่สนามนะปูเอียวนี่ นี่ทำได้ครบรูปแบบเหมือนกันเลยนี่คนนี้ สุดจัด
ทำเรื่องงาน
อ่า ห้ามเลิกงาน
เรื่องมันได้อด
<laughs> เลิกไม่ได้อดนี่ถูกต้องเลย นี่ครับก็เขตรับผิดชอบของเสี่ยสุนก็จะเป็น อำเภอนะครับเป็นของอำเภอบ้านกวดแล้วก็ เป็นของอำเภอประโคนชัยครับนี่ใบอนุญาต ก็ถ้าพี่ๆคนไหนที่อยู่อำเภอบ้านกวดหรืออำเภอประโคนชัยก็สามารถติดต่อมาได้ครับ เนี่ยเป็นเบอร์โทรครับ สกงสุลบริการดูดสิ่งปฏิกูลนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูการทำงานวันนี้ผม ผมมาลองถ่ายดูครับ ก็อาจจะ ก็นั่นแหละครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราพามาดูปลาเอี่ยวขึ้นสายกัน ปกตินี่ผมจะเป็นคนไปสูบนะครับปลาเอี่ยวจะเป็นคนขึ้นสายแต่อันนี้จะให้ปลาเอี่ยวทำให้ดูก่อน ว่างานแบบนี้เขาทำกันแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูครับ นี่ก็แห้งเรียบร้อยครับก็ล้างสายล้างอะไรเรียบร้อย ล้างบ่อเรียบร้อยอ่าดูการปิด นี่เซียน ทีเดียวจบ นี่พามาดูการขึ้นสายของปลาเอี่ยวนะ มันก็เดินไปเก็บมัน นี่ อ๋อ <laughs> ไม่ถนัดนะพอดีเห็นกล้องเอาโอ้สวัสดีจอ <laughs> สงสัยเห็นกล้อง ตื่นเต้น นี่ครับวิธีการเก็บสาย <laughs> ก็นี่ครับเรียบร้อยแล้วเราไปปิดปั๊มก่อนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปิดปั๊มดูด เป็นระบบเอ่อ คล้ายๆกับที่ยกดัมเลย นี่ครับ นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็เดินหาต่อครับหางานต่อครับ ไปเรื่อยๆครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้ช่องลูกชายเสี่ยสุนทุนเยอะด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ